กลิ่นปาก กลิ่นที่ไม่มีใครอยากมีแล้วก็ไม่มีใครอยากเจอ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องกลิ่นปากกันค่ะ ก่อนอื่นขอแบ่งประเภทของกลิ่นปากออกเป็นง่ายๆนะคะ แบบ3แบบ แบบที่1คิดไปเองค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีกลิ่นเลยค่ะ คนรอบข้างไม่ได้กลิ่น หมอก็ตรวจไม่เจอนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกนึกคิดแล้วก็กังวลไปเองค่ะ แบบที่2นะคะ กลิ่นที่สามารถเกิดขึ้นได้ตามปกติค่ะ เช่นการทานอาหารที่มีกลิ่นแรงๆนะคะ อย่างเช่นทุเรียน กระเทียม หัวหอมค่ะ เหล่านี้ค่ะ เมื่อทานแล้วเข้าไปแล้วอ่ะ มันก็จะมีกลิ่นที่ค้างอยู่ในปากได้ค่ะ หรือนะคะ การตื่นนอนขึ้นมาแล้วพบว่าเราอ่ะมีกลิ่นปาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติมากๆค่ะ ปกติยังไงเดี๋ยวหมอจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อสังเกตค่ะ แบบประเภทที่2เนี่ย ถ้าเราทำความสะอาดดีแล้ว กลิ่นมันจะหายไปค่ะ แบบที่3นะคะ กลิ่นที่เกิดจากการมีโรคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่อยู่ในปากนะคะ หรือว่าโรคที่เกิดจากส่วนอื่นๆของร่างกายค่ะ เช่น การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหารนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเรามีกลิ่นปากไหม แล้วก็กลิ่นปากนั้นเป็นประเภทไหน อันนี้ต้องเข้ามาให้หมอตรวจดูนะคะ